เทศบาลตำบลวิชิต จัดพิธีมอบรางวัล และพิธีปิดโครงการมหกรรมกีฬาต้านยาเสพติด เทศบาลตำบลวิชิตคัพครั้งที่ ยี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกา นายกรีฑา โชติวิทย์พิพัฒน์ นายกเทศมนตรีตำบลวิชิต เป็นประธานในพิธีมอบรางวัล และพิธีปิดโครงการมหกรรมกีฬาต้านยาเสพติด เทศบาลตำบลวิชิตคัพครั้งที่ ยี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายวรวุฒิ การะเกศ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลวิชิต ในฐานะประธานคณะกรรมการกีฬากล่าวรายงาน พร้อมด้วย ฝ่ายบริหาร สมาชิกสภาเทศบาล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน หัวหน้าส่วนราชการ พนักงาน และนักกีฬาเข้าร่วม ณ สนามฟุตบอลสวนศรีภูวนาถ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลวิชิต อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตซึ่งก่อนพิธีมอบรางวัล และพิธีปิดการแข่งขัน ได้มีการแข่งขันชักเย่อ การแข่งขันฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศ ประเภทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประเภทประชาชน ในเขตเทศบาลตำบลวิชิต โดยมีผลการแข่งขันดังต่อไปนี้ การแข่งขันฟุตบอล สิบเอ็ด คน ประเภทประชาชนในเขตตำบลวิชิต ชนะเลิศได้แก่ ทีมบ้านระแงง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่ ทีมบ้านชิดเชี่ยว รองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ ทีมชุมชนเมืองทอง รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมได้แก่ นายนพรัตน์มุ่งงาน สังกัดทีมบ้านระแงง รางวัลผู้ทำประตูสูงสุดได้แก่ นายพงศกร อังสุวรรณ สังกัดทีมวิชิตน้อมเกล้า และนายนพรัตน์มุ่งงาน สังกัดทีมบ้านระแงง ส่วนการแข่งขันฟุตบอล สิบเอ็ด คน ประเภทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อาวุโส ชนะเลิศได้แก่ ทีมเทศบาลตำบลเชิงทะเล รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่ ทีมบุญปกรณ์ บายไดมอนด์ รองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ ทีมทมกระทู้บายแพลตแพลต รองชนะเลิศอันดับที่สามได้แก่ ทีมเทศบาลตำบลศรีสุนทร รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมได้แก่ นายเจแปน แซ่อ่าง สังกัดทีมเทศบาลตำบลเชิงทะเล รางวัลผู้ทำประตูสูงสุดได้แก่ นายสุทธิชัย ชัยสุวรรณ สังกัดทีมทมกระทู้บายแพลตแพลต และผลการแข่งขันชักเย่อรางวัลชนะเลิศได้แก่ ทีมบ้านระแงง และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่ ทีมชุมชนเมืองทอง